เจริญสุขท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย รายการท่องธรรมก็ได้กลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งในวันนี้ ในเช้าวันอาทิตย์ตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาถึง 7 นาฬิกา 30 นาที รายการท่องธรรมจะได้นำท่านไปรับทราบข่าวสารข้อมูล ความเคลื่อนไหวความเป็นมางานของพระธรรมทูตไทยสายต่างประเทศ โดยเฉพาะพระธรรมทูตสายประเทศสหรัฐอเมริกาโดยอาตมาภาพพระมหาถนัด อรรถจารี เลขาธิการสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกา จะได้นำเสนอเรื่องราวข่าวๆที่น่าสนใจ ในวันนี้ก็จะได้ต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้ว ซึ่ง มีการไปร่วมประชุมสัมมนากับพระธรรมทูตสายต่างประเทศที่ประเทศอินเดีย และได้นำเสนอปาฐกถาธรรมพิเศษ ของพระเดชพระคุณพระธรรมโกษาจารย์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ท่านได้เมตตาไปเป็นองค์ปาฐกให้กับพระธรรมทูตและญาติโยมที่ได้ร่วม จาริกธรรมสัมมนาสู่แดนพุทธภูมิในครั้งนี้ โดยประเด็นที่จะนำเสนอในวันนี้ก็คือเรื่องราวของกลยุทธ์ในการเป็นพระธรรมทูตเราก็ถือหลักตามที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่พระองค์ได้ส่งสาวกออกไปประกาศพระพุทธศาสนา ซึ่งใน พุทธพจน์บทแรกที่ว่าจรถะภิกขเวพหุชนะหิตายะพหุชนะสุขายะนั้น ก็คือพระองค์ส่งสาวกออกไปประกาศเผยแผ่คำสอนของ พระพุทธองค์นั้นเพื่อให้เกิดประโยชน์และให้เกิดความสุขแก่ผู้ประพฤติปฏิบัติตาม และในการแสดงโอวาทปาติโมกข์ ก็ได้มีบทหนึ่งที่พุทธองค์ทรงย้ำว่า อนุปวาโท อนุปคาโต ซึ่งอันนี้ก็ทรงย้ำว่าการที่จาริกไปแล้วนั้น ไปสู่ณสถานที่แห่งใด การไม่พูดร้าย การไม่ทำร้าย นั้นก็คือเป็นการไปให้เกิดประโยชน์เกิดความสุขนั่นเอง เพราะฉะนั้นในอุดมการณ์การเผยแผ่พระพุทธศาสนาเนี่ย เราไปอบรมไปสั่งสอนไปให้ความรู้โดยไม่ ไปว่าร้ายไปให้ร้ายใครหรือไม่ไปทำร้ายใครเราไม่ได้เคยประกาศพระพุทธศาสนาด้วยสงครามหรือว่าไปเบียดเบียนเขา และ การที่เป็นพระธรรมทูตนั้นก็อย่างน้อยก็ต้องรู้เขารู้เราเหมือนกับภาษิตจีนหรือที่ เขียนไว้ในหนังสือของซุนวูหรือว่า Arts of War ก็คือรบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งเพราะฉะนั้นการไปสู่สถานที่ใดก็ตามถ้าเรารู้จักสถานที่และเรารู้สถานะภาวะของเราการเผยแผ่พระพุทธศาสนาก็จะประสบผลสำเร็จเอาละก็ขอเชิญชมและรับฟังปาฐกถาธรรมพิเศษของพระเดชพระคุณพระธรรมโกษาจารย์ในการประชุมสัมมนาที่ประเทศอินเดียณโอกาสนี้